เดี๋ยวผมจะพามาชมต้นมั่งมีครับผมฟอร์มแบบเทพๆครับผมต้นนี้ขี่ผ่านทุกวันเลยนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสแล้วก็จัดสักหน่อยสักคลิปหนึ่งนะครับ ให้พี่ๆได้ชมกันว่ามันสวยและเทพแค่ไหนไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับผมนะครับ ลักษณะเดิมของต้นนี้น่าจะเป็นไม้ตอนะครับ ผมไม้ตอที่เขาแบบตัดไว้นะครับ แล้วกิ่งมันขึ้นมานะครับ กิ่งมันขึ้นมาดันได้สัดส่วนซะด้วยสินะครับสวยจริง ๆ ต้นนี้นะครับ ความสูงน่าจะอยู่ประมาณสัก 6 เมตรนะครับ แต่พุ่มเขานี่กลมบ้องเลยนะครับผมสวยมากๆต้นนี้เดี๋ยวไปดูกิ่งด้านในกันครับ นี่ มันจะเป็นไม้ตอนะครับ ไม้ขนาดน่าจะ 20 กว่า 25 นิ้ว 26 นิ้ว เขาก็ตัดออกตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็ขึ้นแขนงขึ้นไปนะครับ เนี่ยขึ้นแขนงขึ้นไป ประมาณ 4-5 แขนงขึ้นไปนะครับ แล้วก็แผ่ออกข้างนะครับ กิ่งแผ่ออกข้าง ดันได้สัดส่วนที่แบบลงตัวสุดๆต้นนี้นะครับ สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย เด่นมากนะครับ ใครอยากได้ต้นมั่งมีฟอร์มนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมที่สวนแม่แหวนการ์เด้นนะครับผมนะครับ หรือใครอยากจะมาชมต้นจริงก็มาได้เลยนะครับผมที่ตำบลชะอมครับผมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผมเด่นมากต้นนี้สวยจริง ๆ